สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดนเซลช่องที่พาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีการทหารรุ่นใหม่ๆและเครื่องจักรสงครามอันทรงพลัง ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ เพราะเราจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้ชมกันทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับสุดยอดรถถังยุคอนาคตที่เพิ่งถูกเปิดเผยออกมาเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบห้า และเตรียมเข้าสู่สายการผลิตในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ ThundersteelWarlord รถถังหนักยุคใหม่ที่ถูกขนานนามว่า ราชาแห่งสนามรบยุคดิจิทัล ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าพลังการทำลายที่เหนือระดับและระบบ เอ ไอ ที่ทำให้มันฉลาดเกินกว่ารถถังธรรมดาจะเทียบได้ ThundersteelWarlord เป็นผลงานการพัฒนาร่วมกันระหว่างหลายประเทศในกลุ่มพันธมิตรเทคโนโลยี เอ็น เอ ที โอ โดยมีจุดประสงค์ในการออกแบบรถถังที่สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายป่าเขาหรือเขตเมืองโดยตัวแชสซีถูกสร้างจากโลหะผสมไทเทเนียมนาโนคาร์บอนรุ่นใหม่ ที่มีน้ำหนักเบากว่ารถถังยุคก่อนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แข็งแรงกว่าเดิมถึง สอง เท่าทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว แม้จะมีน้ำหนักรวมกว่า เจ็ดสิบ ตันก็ตาม เครื่องยนต์ของ ThundersteelWarlord ใช้เทคโนโลยีไฮบริดไฟฟ้าดีเซลรุ่นใหม่ ที่สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาแค่ หกจุดห้า วินาที และสามารถวิ่งได้ไกลถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงนอกจากนี้ยังสามารถทำงานในโหมดไร้เสียงเพื่อการซุ่มโจมตีได้อีกด้วย อาวุธหลักของ ThundersteelWarlord คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร แบบแม่เหล็กไฟฟ้าหรือเรลกันซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะด้วยความเร็วกว่า สามพันห้าร้อย เมตรต่อวินาที และทะลุเกราะของรถถังระดับ เอ็ม บี ที ได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็น ที สิบสี่ Armata Leopard สอง เอ แปด หรือแม้กระทั่ง Abrams X นอกจากปืนหลักแล้ว ThundersteelWarlord ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันตนเองแบบ Active Protection System เอ พี เอส รุ่นใหม่ที่สามารถดักจับและทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกล นอกจากนี้ยังมีระบบโดรนติดตามเป้าหมายที่สามารถปล่อยขึ้นบินได้ทันทีเมื่อตรวจพบศัตรูในรัศมี ห้า กิโลเมตร ทำให้มันสามารถตอบโต้ได้ก่อนที่จะถูกโจมตี ระบบ เอ ไอ ของรถถังรุ่นนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุด มันสามารถวิเคราะห์สถานการณ์สนามรบแบบเรียลไทม์ เชื่อมต่อกับระบบ ซี สี่ ไอ เอส อาร์ ของกองทัพและทำการตัดสินใจเบื้องต้นได้โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่ง การเลือกเป้าหมายหรือแม้กระทั่งการเรียกสนับสนุนทางอากาศ ทุกอย่างสามารถประมวลผลได้ในไม่กี่วินาที จอแสดงผลภายในของ Thundersteel Warlord เป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยเทคโนโลยี เอ อาร์ Augmented Reality ที่ทำให้ผู้บังคับสามารถมองทะลุกระจกเกราะได้เหมือนขับรถยนต์ธรรมดา รวมถึงมีโหมด Night Vision และ Thermal Vision ที่สามารถตรวจจับศัตรูได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้าย หนึ่งในความล้ำหน้าของมันคือความสามารถในการทำงานแบบไร้คนขับ Thundersteel Warlord สามารถเข้าสู่โหมด Autonomous หรือไร้คนควบคุมเต็มรูปแบบในกรณีที่พื้นที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งเหมาะสำหรับการเข้าโจมตีแนวหน้าโดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตทหาร การทดสอบภาคสนามของ Thundersteel Warlord ถูกจัดขึ้นในสภาพภูมิประเทศหลากหลาย ทั้งเขตหิมะในฟินแลนด์ทะเลทรายของตะวันออกกลางและพื้นที่เมืองจำลองในเยอรมนี ผลการทดสอบพบว่ามันสามารถรับมือได้กับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการซุ่มยิงการโจมตีด้วยระเบิด ไอ อี ดี หรือแม้กระทั่งการต่อสู้ระยะประชิด กองทัพหลายประเทศให้ความสนใจ Thundersteel Warlord โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา เยอรมนี ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ซึ่งคาดว่าจะมีการสั่งซื้อรวมกันมากกว่า หนึ่งพัน คันภายในปี สองพันยี่สิบแปด และอาจกลายเป็นรถถังหลักในหลายกองทัพในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า สำหรับประเทศไทยแม้ยังไม่มีรายงานว่าจะมีการสั่งซื้อ Thundersteel Warlord ในระยะเวลาอันใกล้แต่ถ้าหากมีการปรับโครงสร้างกองทัพบกเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่นี้ ก็มีโอกาสที่เราจะได้เห็นมันวิ่งในสนามฝึกของไทยในอนาคตเช่นกัน สุดท้ายนี้ Thundersteel Warlord ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถถังแต่มันคือแพลตฟอร์มสงครามอัจฉริยะ ที่รวมเอาเทคโนโลยี เอ ไอ การควบคุมระยะไกลระบบป้องกันและอาวุธพลังสูงไว้ในเครื่องเดียว ถ้าหากคุณคิดว่ารถถังในอดีตนั้นทรงพลัง Thundersteel Warlord จะทำให้คุณเปลี่ยนความคิดไปอย่างสิ้นเชิง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับ Thundersteel Warlord ว่าคุณคิดยังไงกับรถถังแห่งอนาคตคันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเดนเซล ช่องที่คุณวางใจเรื่องเทคโนโลยีทหารและยุทธศาสตร์ล้ำยุค สวัสดีครับ